วันนี้เนี่ยไอ้บอสพลเนี่ยมันก็พูดทำนองว่าอะไร มันบอกว่าเนี่ยมันไม่รู้ตอนเนี้ยรบกับใคร นะครับนะมันมองว่ามันเนี่ยโดนลุมเนี่ยคนดังๆเนี่ยทนายเดชาทนายตั้มใครตะใครเนี่ยทุกคนไปลุมมันคนดังๆลุมมัน นะรวมถึงหนุ่มกรรชัยด้วย นะกูก็อยากจะฝากมึงนะครับไอ้บอสพลนะไม่มีใครเขาลุมมึงหรอก การที่มึงถูกแจ้งความถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะการกระทำของมึงจริงไหมครับ จริงไหมครับพี่น้องครับมันเกิดจากการกระทำของมึง นะครับของมึงเนี่ย นะของไอ้ตัวมึงของไอ้กันของไอ้แซมของไอ้นางมิน นะบอสกันบอสแซมบอสมินอะไรต่างๆมันเกิดจากการบอสหมออะไรของมึงเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของพวกมึงมันโดนแจ้งความ นะแล้วก็อย่างกูไม่ได้ไปยุยงส่งเสริมอะไรให้ใครเขาไปดำเนินคดีกับมึงเขามาร้องเรียนกูเขามาร้องเรียนต้นอ้อ นะครับกูก็เห็นว่าให้ดูพยานหลักฐานแล้วแม่งน่าจะแจ้งความได้นะก็พาไปแจ้งความตำรวจ นะครับส่วนมึงจะผิดไม่ผิดก็แล้วแต่มึงแล้วแต่พยานหลักฐานเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังไอ้บอสพอนะบอสกันบอสแซมบอสมีนบอสหมอบอสปีเตอร์อะไรเนี่ย นะที่พวกมึงถูกดำเนินคดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะการกระทำของมึง จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยว่าไอ้ที่มึงถูกดำเนินคดีทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะการกระทำของมึงหรือเปล่า นะเพราะการกระทำของมึงหรือเปล่าพี่น้องครับ นะถ้ามึงไม่ได้ไปหลอกลวงเขา มึงไม่ได้ไประดมทุน มึงทำมาหากินหาแดกแบบปกติซื้อมาขายไปแบบที่มึงพูด นะมึงทำขายตรงมึงค้าขายออนไลน์แบบที่มึงพูด ใครเขาจะไปแจ้งความมึงได้ล่ะครับแต่ทุกวันนี้ไอการทำมาหากินหาแดกของมึงมึงใช้วิธีการชักชวนระดมทุนนะครับเน้นหาเครือข่ายหาคนมากกว่าเน้นขายสินค้าใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของมึงหรือเปล่า นะถ้าเป็นธุรกิจขายตรงแบบแอมเวย์ นะเขาต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ นะดารานะนางเอกนางแบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนมึงหรือเปล่า นะครับต้องไปติดเล่าให้ฟัง